ครับผมยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องไทยอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับผม ฮะพบพอผมกับเผาอาทิตย์ทีมงานไทยอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง มาหาอยู่หากินทางพี่ละพี่น้อง ประตูระบายน้ำกุดแค้นครับพี่น้อง มาเลาะรุ่นกันกับน้องน้องเอียก็ดิ
น้องลีโอค่ะ
น้องลีโอบู๊ยครับนี่ครับฟังแต่ซื้อครับ นี่ครับเป็นแต่ยางน้ำกลนป่ะพี่น้องซื้อน้องลีโอ นี่ครับ น้องลีโอทีมงานจากหนองหานนี่เนาะเห็นปะ บ้านนาดีทางหนองหานไปเลยพี่น้องนะครับกะ มาลุ้นกันช่วงเช้าๆครับกับประตูระบายน้ำกุดแคนครับพี่น้อง มาลุ้นกันไป ฮึบ ชึบจังหวะนี้เป็นยังไงครับ ฮะบาทละสองละสามดอกพี่น้อง พอได้ตักแล้วครับ มันมัน สถานที่มันก็เนี่ยพี่น้องฟังถึงๆก็จะเป็นกอไผ่ที่พี่น้อง ยากลำบากอยู่เลยครับ ครับตัวเล็กๆน้อยๆพวกนะครับน้องเพิ่นก็ได้ หากินหายากพี่น้องช่วงฤดูน้ำหลากมาเพิ่นว่าปลาน้ำแดงทางพี่ถือกับจำมามากับตาเลยเนาะ ครับ เอาทีมงานอุดรธานีส่งเข้าประกวด น้องลีโอโอ้ยชื่อเราจำง่ายๆพี่น้อง ครับ อาจจะพอเห็นอันทางหน้าเราได้พี่น้องเราสวยๆเด้อุ้ยปลาตัวนี้โดดออก อุ้ยกอไผ่ คันว่าค่ากอไผ่มันก็สิได้อยู่เด้พี่น้องมันมันต่ำกว่าไผ่ ค่ะ เอาค่อยๆสูไปละเดี๋ยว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 พองี้เอานี่ออกให้ เอานี่ออกให้ อยู่ไหมพี่เออมา อ่า ต้องว่าพ่องี้ได้พี่น้องพระอาทิตย์กับเท่าเนี่ยแหละล่ะ อืม เอิ้นพ่อไงอุ้ยอุ้ย เฮ้ย ถือเรื่อยๆอยู่ครับพี่น้อง ถือเกือบทุกบาทอยู่นะครับ มาดูจังหวะนี้ครับผมเป็นยังไงครับผม ใจเย็นๆน้องลีโอโดด มีโดดแล้วครับ เป็นยังไงเป็นยังไงนี่พอได้ตักครับผมบาทละสี่ละหาอยู่ ฮิตแต่มันติดถึงเทิงน้องลีโอเนาะ
จ้า
มันบ่ติดถึงเทิงก็จะตึกมวนอยู่ครับพี่น้องครับ มันกัดชันน้ำครับพี่น้องนะครับ ทางชันมากๆเลยเลยครับนี่ครับเบิ่งพี่น้องเบิ่ง ไอ้มันก็มาขาสะดุ้งก็มาต่ำนะก็ตักยากตักลำบากอยู่นะครับแต่กะน้องกะ กะโอเคครับตอนนี้ก็พอได้อยู่นะครับ อ่ะลุ้นกันไปยาวๆเลยพี่น้องเด้อครับผม หาอยู่หากินครับพี่น้อง ช่วงน้ำฝนไม่มากอะนี่แหละครับ ผ่านน้ำนี่ครับน้ำแดงครับพี่น้อง ลุ้นกันไปครับ เป็นยังไงลุ้นกันครับผม เอาบริโอ ได้ทักทุกบาทอยู่แล้วพี่น้องครับพอได้เก็บอยู่นะครับผมนะครับ ถือว่ากับ โอเคอยู่ครับโอเคอยู่ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เอ้าเลี้ยมันคือลอยไปลอยมา ลอยเรื่อยลอยมาดินี่ มันอยู่ซ้ำเก่าอยู่
ได้ไปได้สี่จ้ามันมัดไว้เยอะจ้า
อ๋อ
มันมัดไว้กับไม้
เรือสะดุ้งเขาเจ้าครับเนี่ยมันก็ น้ำมันแห้งเขาเจ้าบ่ยกครับพี่น้อง มาลุ้นจังหวะนี้ครับ โอ้โดดโดดโดด โดด โอ้ขาขดไม้นี่โอ้ปูแต่ว่าขาไม่ก็ถืออยู่ดิ เอ้าถืออยู่ครับจังหวะนี้ก็ได้ นี่ครับ ฮึบ ฮึบ มาแล้วสองตัวสามตัวก็ถือดีอยู่ครับผมนะครับ ถือว่ากับพ่อได้เก็บอยู่ครับ เอา มาเรียกพี่น้อง ว่ากันไปยาวๆเลยครับผมยกดูได้ดูว่าท่านว่าน้องลิโอว่า ก็พัฒนยกก็ได้พี่น้องบาทละสองละสามตัวปลาขาวตัวตัวงามๆครับ สะดุ้งจากเส้นนี่ลิโอ
สองขาจ้า
สองห้าโอ้ยเอาโอเคโอเค อันได้สามก็สิได้ยกง่ายก็นี่อยู่เนาะ
เนี่ยจ้ามันเป็นไงครับ
มันอยู่ตัวงามตัวงามน้ำ สูงสองเส้นหามันก็จะอุ้มน้ำนิดหน่อยครับมันทีมันทีปุ๊บมันก็จะอุ้มน้ำครับ มันจะยกยากจังหน่อยแต่ มันก็จะถือปลาอ่าใส่อีกใส่หนึ่งครับมันก็จะงามครับผม ถือหลายได้หลายจังหน่อยแต่ว่า ถ้ามันน้ำแดงต้องสามเส้นเลยครับเพราะว่ามัน มันอันนี้ครับมันมันปลาเขาคัดเอาเลยครับ ย้ำน้ำแดงครับปึ๊บ โดดแล้วโดดแล้วเขาบ่ จังหวะนี้บ่ไปไหน ไปได้พี่น้องได้ครับผมกับ น้องลีโอครับผม ปีที่แล้วได้มาบ่ลีโอมาอยู่
บ่จ้าหนูเพิ่งมาปีแรก
อ๋อมาปีแรกโอ้นี่ นี่ครับ คนเราต้องมีครั้งแรกทุกคนใช่ไหมนี่ครับปึ๊บ นี่ครับมาแล้วครั้งแรกเดี๋ยวน้องลีโอก็จะได้มาอีกปีหน้าครับ อึ๊บอึ๊บ มาตั้งแต่หมู่บ้านเหรอแต่มาหมู่เช้าลีโอ
เป้าเสาจ้า
อ๋อ หมู่บ้านก็เจ้าว่าถือหลายถือคัก มาเอาอาทิตย์กับบ่ได้มานำ ยากยากพี่น้องเอ้ย ยากน้ำน้ำน้ำเข่าครับสูบน้ำออกจากเขาฝนตกเกือบทุกเมื่อ เมื่อคืนก็ตก แดดบ่ออกแดดออกจะถือก็นี่อยู่นี่เพราะว่า แต่ว่าพายุเขา จึงคึมๆแน่เพราะว่าอันแดดออกนี่ถือได้เลยนี่ปลานี่ มาลุ้นกันครับ อืด อืดโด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 ดอุ้ยจังหวะนี้สวยงามมากครับผม นี่จังหวะสี่ครึ่งกิโลครับ จังหวะนี้ครึ่งกิโลเอาตักเอาตักเอาน้องลีโอ น้องลีโอโอ้คนสวยครับผม คนสวยน้องหานครับมาครั้งแรกครับนะครับครั้งแรกของน้องนะครับ นะครับคาดว่าน้องจะประทับใจอยู่นะครับผม นี่ครับ ครั้งแรกก็ทำให้ประทับใจแล้วมันบริโอ
จ้าวันครั้งแรก
เฮา ไปตึกน้ำหนองนี่ก็เสี้ยนน้ำหนองคือกันแล้วผมเบิ่งกันอันทวิงตักนี่ครับ น้องแบบน้องลงบัตรละนะครับบัตรละสี่ห้าร้อยบัตรละสองร้อยสามร้อยครับ นี่ก็คือเดินสายคือกันแหละเรื่องบางทรงครับนี่นะครับทีมงาน จากทางหนองหานนะครับ เอา ฝนลิ้นล่ะ มุ่งกันหลายๆเลยพี่น้อง อากาศแบบนี้ มาลุ้นกันจังหวะนี้พี่น้อง โดดปะ อยู่ปะ เออ พอได้ตักครับพอได้ตักบาทละตัวสองตัวก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับนี่ บ่ได้เอามีดโตมาเนาะนี่โอเนาะมีดมาฟันนึงเทิงพี่
หนูไม่ได้เอามาหนูมันก็คือดูกันหนัก
เออได้ได้อันนี้มายกมาฟันนี่โอ้ได้การเลยเดี๋ยวนี้ โดด โดดอยู่บ่ โดด เห็นสองเห็นสามอยู่โอ้บาดนี้มาเป็นเจ็ดเป็นแปดอยู่ครับ ปึ๊บปึ๊บหลุดกันไปยาวๆนี่พี่น้องเด้อครับผมกับน้องลีโอครับผม นะยกดูได้ดู ยกสะดุ้งสองขาเลยครับนี่นะครับน้องลีโอครับผมลงไปสองขาเลยพี่น้องนะครับ ถือว่าโอเคครับนี่ครับหาเบิ่งได้ยากน้ำนะครับผมเห็นแต่อยู่สามเผ่าเนาะพี่น้องเนาะ อยู่สามเผ่าทางประตูระบายน้ำสามเผ่าครับ มื้อนี้ทาง ประตูระบายน้ำกุดเคียนกะมียกสะดุ้งสองขาคือกันล่ะพี่น้องเนี่ย ก็ถือดีได้พี่น้องครับยกสะดุ้งสองขา มาลุ้นกันกับน้องลีโอครับนี่ครับอีก ขาหนึ่งบ่ลงน้ำครับฟังพุ่นกับบ่อยู่ทั้งโคกครับ ก็เลยว่ายกสะดุ้งสองขาแหละพี่น้องเป็นยังจะว่าสองขา เอา เอามานหมดแล้วครับคันว่าได้ยกสองขาพี่น้องเอ๊บ เอ๊บ นี่ ได้ลุ้นตลอดครับคันว่าได้ยกสองขาล่ะ นี่ โอ้ถือเรื่อยๆครับ ครับน้องลีโอ มาดูกันต่อจังหวะนี้ครับพี่น้อง โอ้โดดแล้วครับโดดแล้วครับจังหวะนี้เป็นไงอยู่บ่เหลือบ่ครับ คือเอาแหละลงสองขาลีโอพอดีแล้วแก้วแล้ว ลงสองขานี่แหละ นี่บอลซีละหายได้พี่น้องครับพอได้ตักอยู่นะครับผม ครับ นี่ครับผม โอ้ลงเด็กบ่ได้เลยครับพี่น้องมันจะหัก ยกรถลูก ปึ๊บมันจะหักโอ้ยหักซะเนาะ เอาขึ้นมาก่อนหันบางวะใดมันบ่เป็นตะถือกะเอาขึ้นมาโลดแต่ว่าก็ถือคือเก่าครับ เอื้อบดงออกมาจ่อย <laughs> เอา เอาลงใกล้ๆใกล้ๆเออทำนี่ละ เออโอ้ยเล็กพอน เอานี่แก้ว เนี่ยให้มันลงสองขาทีละมันค่อยพอดี โดดเอาเออ เอาโอเคครับผมครับพี่น้องครับชื่นชอบคลิปนี้นะครับการยกย่อยกสะดุ้งของน้องลิโอครับยกย่อน้ำแดงครั้งแรกครับก็ให้พี่น้องอย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับผมให้กำลังใจทีมงานและก็ให้กำลังใจน้องลิโอนะครับผมพบกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ